ถูกกี่งวดครับ
ถูกสี่ห้างวดแล้วเดะต่อกัน
เท่าไหร่นะแม่
ห้างวดแล้ว
ห้างวดแล้ว
ก็ถูกห้างวดแล้วเดะต่อ
ห้างวดติดๆเลยเหรอครับแม่
แม่น
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ไปไกล
นี่ก็เป็น
เอาสารมีแตะโศกตลาบทุกคนอยู่ดีมีแห้งลูกหลาน
มาแล้วบ่คุณยาย
สองเก้าสอง
เลย
กินข้าวแลง
เอาว่าแต่ผู้ใดเป็นผู้สวดเด้อเขาพรรษาเนี่ยเข่งขัดคือจังพระทำวัดนี่ล่ะ
กินข้าวแลง
กราบนมัสการ
ออกพรรษาเพิ่นก็จังพากันหยวนกัน
อ๋อ
สวัสดีจ้าคุณยาย
สวดเนี่ยบ่สวดเนี่ยได้พระกันก็จะออกพรรษา
ป๊า
โอ
ดโดนปานใดล่ะคุณยายนี่ลูกหลานบ่
้ยบ่เห็นคุณยาย
ก็
ได้คุยนำนี่เน
ว่า
คุยนำ
าะ
สีแก้วบ่
กินข้าว
คือผู้ใดล่ะ
คุณยายสีแก้ว
ยายสีแก้ว
เออว่าจะได้นอดอกไม้สวรรค์เนาะอ่า
กินข้าวเที่ยงวันแลง
โอ
เอาไปคุยกันถามกันนะ
้ยคุณยายไปไสเนาะคุณยาย
นี่ได้พวกนักถาม
เฮ็ด
ให้แม่เขาไปถามเขาไป
คิดนำลูกนำหลานบ่
แล้วบ่
จ้า ก็คิดอยู่จ้า
ยายนาถามหนูนะ
แต่ว่าก็มันมีภาระ
นี่เดี๋ยวเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นเว้าค่อยหยับมาใกล้
ไปอยู่นำหลานชายเนาะจ้าเนาะ
มาแต่ฟอก หนองลงเฮ็ด
จ้ะบ่อยู่บ่
ทางซอยกัน
คุณยายไปอยู่นำหลานชายนี่บ่โอ
จ้า
หลานชายทหารบ่
้
จ้า
โอ้ยไปเห็นผู้พันอยู่พุ่นแล้วเนาะ
อื
จ้
ม
หือ
า โอ้ย ไปไสดีน้อ ดีเนาะจ้าเนาะ
โอ้เพิ่นอยู่นำ
เออมา
ลูกหลานก็คิดฮอดอยู่
หลาน
ไว้เกือบห้าโมงพู้น
เด้อคุณยายเอ้ยลูกหลานก็
จ้า บ่เป็นหยังจ้า ก็คิดฮอดคือกัน
ออกจากโรงบาลสี่โมงกว่ามาฮอด
จ้ะ
ที่
คราวเดียว
คุณยาย
ปู่เคยอยู่ในรูปนั้นน้อจ้าน้อ
โอ้ยนี่ล่ะ อั่น
ปู่เพิ่นสิบำเพ็ญเด้อบาดเด้อ
เพิ่นอันนี้แหม เขาเจ้าบ่ให้เลาเฮ็ดอันนี้แหม
จ้า
บ่ให้ปัวคนบ่ให้เฮ็ด
ระวังขนาดที่เด่น
แม่
นี่เพิ่นก็เลยเปลี่ยนผ้าแหมคุณยาย
นจ้า
ก็บ่ทันได้แกะ
ปู่เพิ่นมีฤทธิ์มีเดชเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยให้อยู่ในคาบนี้เนาะค่ะ
จูออกจากสอบเพราะว่าอื่นมันสิแกะออก แกะ
จ้า
เนาะ
ออก
เออมันอยู่น้ำจิตน้ำการบำเพ็ญ
จ้าบ่เป็น
จ้า
ทีละบ่ทำบ่ขาดทำ
เป็นจั่งใดลูกหลานสิปะถิ้มบ่อยู่ในธาตุบ่คุณ
สวดมนต์สวดพรบ่
บ่จ้า
ยาย
ขาด
บ่เป็นหยังจ้า ลูกหลานก็
บ่
บ่ได้อยู่ล่างบ่ได้เกี่ยวกับร่างได้ดอก
รักคือเก่าก็ดีคือเก่า
สา
เออแต่
ยังมีแต่เหล็กเลาไปเฮ็ดนาบ่ได้เดะคุณยายบ่ได้กินข้าวเดะ
จ้าบ่เป็นหยัง
ถ้าลูกหลานปะถิ้มก็ตายเท่านั้นแหล้ว
กินน้ำลูกน้ำหลานนี่แล้ว
สวดมนต์แล้ว
ถ้าหวิดช่วง
ลูกหลานบ่ให้กินจะสิอยู่ไปแล้ว
นี้แล้วเพิ่นก็สิดีล่ะจ้า
เออ
ลูกหลานเพิ่นก็สิดีไปนำล่ะจ้า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ยังอยู่ลูกหาลูกหลานเนี่ย
ได้สวดนำเพิ่นบ่ล่ะ
หลุดพ้นจากวันเกิดของปู่ก่อนเด้อจ้าเด้
โอ้สา
เออ
อ
ธุ เอาอดเอา
โอ้สา
จ้าจ้า
เด้ออีกเดือนเดียว
ธุโอ้ย
จ้า
อืมมันสิบ่ต่อให้ลูกให้หลานได้บ่
ฮ้วยหนักอยู่เดะคุณยายเดี๋ยวนี้ เออ แต่เงินสิซื้อกับข้าวก็ยากเดะเดี๋ยวนี้
เออสวดก็บ่ต้องสวดดังก็ได้ดอกค่อย
จ้า บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวก็ได้ก็มีมาเรื่อยเรื่อยล่ะจ้ะ
บอกสัดๆเด้อดอกไม้สวรรค์เด้อ
จะขอนำคุณยายแหล้ว ลูกหลาน
มันสิขึ้นอากาศหรือว่าสิ
อยากรบกวน
วันที่
อัน
คุณ
16
มุดดิน
ยายขอ
เดือน
ก็ได้
ดอกไม้สวรรค์เด้อคุณยายเอ้ย
กรกฎานี้นะคุณยายเด้อลูกหลาน
ไปเรือนได้
ลูกหลานมีโชคมีลาภอย่าให้
แต่เขากูบารมีอยู่นั่นตัว
จ้า
เป็นบาปเป็นกรรม
ดนแล้วเด้อคุณยายลูกหลานบ่ได้ขอนำคุณยายลูกหลาน
ไปก็สิมาจั่งบ่ค่อยมา
เออ
ขอ
คนก็หลาย
ให้คุณยายประทานให้แหน่ดอก
เห็นว่าบ่อยู่นำก็มามาหยาบมันก็บอกแน่โดดๆเที่ยก็ได้
เดินทางมาพร้อม
คุณยายคิดฮอดปู่บ่
เทิงรถบ่ได้ไป
จ้า ก็คิดฮอดอยู่
เติมน้ำมัน
ก็
อืม
ระลึกถึงตลอดบ่ได้
น้ำมันเครื่อง
มันก็
เติมน้ำมัน
บ่ได้
พอมัน
มัน
ลืมเด้อจ้าเด้อระลึกถึงตลอดอยู่
ไปยากตั้งแต่ลูกหลานเขาบ่เข้าใจนะ ว่าแต่เขาถอดผ้าเหลืองแล้วเขาก็หนีจากเขามาเขาบ่
เลาบ่ไปไสเลาอยู่แต่กุนี่ล่ะ
เทิงย้านฝนตก
เออ
ออกไปแล้วก็เข้ามาอยู่นี่ล่ะ
บ่ได้ไปไส ถ้าบ่ว่าไปธุระสำคัญบ่ได้ออกจากวัดเลยขึ้นไปคารวะจังซั่น
กลางคืนมันบ่อยากไปไสกลางคืนมัน
บ่แม่น
มีแต่อีหน้าพุ่นแหละมันไปธุระ
กลางวันไคอยู่กลางวัน
ปู่เพิ่น เพิ่นก็แม่นเนาะจ้ะเนาะ
พ่อก็โดน
จ้ะ
อืม ถือว่าก็ดีเด้อจ้ะเด้อ ก็โชคอยู่
สาธุ
โชคใหญ่ก็จะมาแล้วล่ะจ้าเดี๋ยวก็ดีขึ้นมาล่ะ
จ้ะค่ะโอ้
อืม คันโชคใหญ่แล้วลูกผัดสิบ่หลายบ่น้อจ้ะน้อ
บอกแห้งกันเด้อ เขาจะได้ยิน
ตัวใดน้อ
ให้เพิ่นหลายหลายโลด
ลูกบ่ได้ยินเด้บัดนี้โชคตัวใดน้อ อืม
ลูกเต้าเพิ่นคือจั่งหนีเบิดเหลือน้อยน้อยหนึ่งเดะ
เขาก็
อั่น คุณยาย
จ้า
เอาแค้น ๆ บ่คุณยาย
แม่น
เหลือแต่พวกแม่สูแม่นี่ล่ะเหลือซุมลูกซุมนี่ซุม
รถทะเบียน ทะเบียนรถอ่างบ่ทะเบียนรถโอปอ
อืม
ลูกหลาน
พารวย
คือจังแท้คุณยายเอ๊ย มีแต่ผู้หล่อหล่อ
ครับ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นจ้า
มันบอกสิประหลอดบอกนก
บ่เป็นหยัง
เออ
อ๋อที่บอกอยู่ว่านั่งเห็นป้ายทะเบียนเพิ่นกับป้าย
ดอกมันเป็นช่วงเป็นเวลาเนาะ เพิ่น
รถของ
ทะเบียนหน้า
ก็มีเวลาของเพิ่น
โอปอไหม
องค์เทพเทวดาทุกองค์ทุก
รถโอปอของห้างไหม
เพราะว่าเพราะว่ามื้อนี้มันวันพระพร้อมแหละมันมันตรงวันที่10 พร้อม
นามเพิ่นก็มีเวลาของเพิ่น เพิ่นก็ทดสอบทดลองว่า
อืม
หนึ่งศูนย์
จะถิ่ม
ช่วย
เออสุขภาพ
แล้วมื้อนี้ก็เดือนเกิดรอ10พร้อมเด้
จะถิ่มพ่อบ
แม่นหลายอย่างอยู่เด้เกี่ยวกับศูนย์แต่ว่าพอว่าบ่ถิ่ม
่ ว่าลูกหลาน
แล้วเอาป้ายทะเบียน
ศูนย์แล้ว
นะถ้าเป็นในแบบนี้เป็นลักษณะ
เพิ่นลงไปสิคือหนูเลยหนูคิดเองหน่อย
เออ
นี้จะถิ่ม
จ้ะ
เพราะ
เพิ่น
บ่ใส่ก็
ว่า
บ่
บ่ใส่ก็โตดเลย
ตามที่จริงแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้ตั้งแต่
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ไปจังน่ะเออโตดเลย
โอ้ เพิ่นก็ทดลองคักโพดทดลองจนขาดตีน่ขาดมือ
เพิ่นสูงสุดทดลอง แม นค่ะแม่น ทดสอบทดลอง
อืม
เอา
ถ้าพ่อเป็นจั่งซี้ลูกเป็นจั่งซี้ก็สิมีผู้
เอาซั่นล่ะเด้อเพราะว่ากูหิวข้าว กูบ่ได้กินหรอกข้าวนี่
เฮ็ดนำพ่อส่ำใด แล้วก็สิมีผู้ปฏิบัติส่ำใด
กูนั่งเฮ็ดอยู่
ก็คือให้เฮ็ดเสมอต้นเสมอปลายคือเก่าเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพ่อเพิ่นก็สิพารวยดอก
อืม จ้ะ ลูกหลานก็บ่ได้ไปนำปู่แหล้ว ไปคารวะปู่ อำตอนปู่เฒ่าเมื่อกี้นี้ก็ได้
ก็บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยัง
จ้ะ ลูกหลาน
ก็คือ
หลายทั้งครอบครัว
จิตใจที่บริสุทธิ์ในการเฮ็ดการทำ ใจละลาย ใจก็สุขแล้ว
อืม จ้ะ โอ๊ย มาไว ๆ อย่าโทคุณยายเอ๊ย ลูกหลาน
แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาแล้วเดะล่ะจ้ะ
อืม
ให้มาอยู่แต่ว่าเพิ่นยัง อั่น เพิ่นยังว่า
ไผให้เนาะปู่รูปบ่ให้
อั่น สิไปส่งหม้องเก่าจั่งซี้
จ้า คล้ายคล้ายกับว่า
อืม จ้ะ ๆ อืม อืม
เว้าดังบ่ได้ เพราะว่าชื่อเขาเจ้ามาเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
อือ บ่อยากดังแหมจ้ะ
โอ้บ่อยาก ดัง
โอ้บ่ดังดอกลูกหลานสิบ่ปากดอก
มันอยู่แบบสบายสบาย
ก็สิเฉยรักษาคุณยายไว้
จ้ะ
ไผสิไปปากเนาะ
อืม จ้ะ
ค่ะ
ของ ของคุณยายเหรอคะ ของ
เก้าสอง
เออ
เก้าสอง
อ๋อ จ้ะ ๆ คุณยาย สาธุ อื
สี่เจ็ด
ม
อ๋อ
จ้ะ
อิหยัง
อือ 70
เจ็ดศูนย์
ศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์สาม
เก้าหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เก้า
เก้าสอง
อืม อืม
เจ็ดศูนย์กับเก้าสอง
เจ็ดศูนย์กับเก้าสองบัดนี้
9192
บอกคุณยาย
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เก้า
อืม อืม
เจ็ดศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์
อืม 609 9192
เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็เก้าสอง
อืม 9192
เจ็ดศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสอง
เออ
คือบอกหลายตัวแท้
เลขผู้รูปดอกเพิ่นให้มา
เอาตัวเดียวจังๆโลดย่า
เพิ่นให้ลูกให้หลาน เอ๊ย ขอให้เป็น
ย่าเอาตัวเดียวจังๆบ่ได้บ่
โชคเป็น เงินเป็นทองเด้อคุณยายเอ๊ย ส
อ่าเอาแต่ละ
คือบอกหลาย
า
ยาย
ตัวแท้
ธุ
สีแก้วก่อนแล้วก็หิวเขาวบาดนี่
จ้ะคุณยาย
ค่ะ
มาได้มากินเขาวนำข่อยเด้อ
อืม อืม
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
เออแกงน้ำไม้เจ้ากินเป็นบ่ล่ะ
จ้า
มันร้อนเลย
อืม ค่ะ
อืมอีนางโยงขางมันว่ามีหอดตอเพิ่นนี่มาพัดสตอเพิ่นมา
เอา เอา เอาตัวเด็ดๆตัวเดียว ฟัง
อือแม่นผู้ใดมาผ่านเพิ่นอยู่ซื่อคือเป็นจั่งซั้น
อั่น คุณยาย โอ้ คือสิออกอากาศ เอาว่าคุณยายซะเนาะ อย่าออก
จ้ะ จ้ะ
ครับ
คุณยายเพิ่นมาผ่าน เพิ่นเลยให้โชคให้ลาภ
อืม
อือเพิ่นให้เจ็ดศูนย์เก้า เก้าสอง
เก้าหนึ่ง
เพิ่นเคยให้ถูกบ่จ้า
อั่น เพิ่นก็เคยให้ถูกอยู่ประจำล่ะ ตั้งแต่สมัยอยู่วัดเก่า
โอ
ประจำล่ะอือ
้ ภูมิวัดเก่าตามมาเหรอครับแม่ครับ
จ้า แต่ว่ามาอยู่นี่ก็หัวแต่ถามเพิ่น หัวแต่ขอนำเพิ่นอือ
โอ
อืม เป็น
้
เป็นคุณยายเป็น
จ้า เป็นคุณ
ครับ
ภูมิเจ้าที่
ยาย จ้า
อ้าว ที่ว่าตรงกับคนท้องตัวไหนครับแม่ครับ
คนท้องสิบหก
ที่ 16 เหรอครับ?
สิบหกอือ
อืมเลาถูกจักงวดล่ะคนท้อง
เขาเออ คนท้อง
แต่ว่าเขาเจ้ารวยเนาะ
โอ
เป็นลูกศิษย์ปู่เรานี่เนาะ
้
แม่น ลูกศิษย์ปู่นี่ล่ะ
อ๋อ เพิ่นสิสื่อได้
ถูก 5 งวดติด
อืม
ๆ
แต่ว่า อั่น ผู้มาทรงนี่คือคุณยาย
คุณยาย
เป็นภูมิเจ้า
ทำไมเสียงค่อยจังเนาะ
คุณยายเพิ่นเว้าม่วน
ที่
เว้าหวาน เพิ่นบ่เว้าแรงจักเที่ยดอก
โอ
เพิ่นเว้าค่อยค่อย
้
ผู้ใดหูบ่ดีมาคุยกับเลาบ่ได้ดอกคุณยายเลาเว้าหวาน
ครับ เสียงค่อยเนาะ
คือ
แม่น เพิ่นเป็นนางฟ้า
อืม
เพิ่นผู้งามคือหยัง
ครับผม
คือเพิ่นเป็นร่างทรงเนาะ
วัดใหม่แล้วเพิ่นก็เลยให้ลูกเพิ่น
อื
ทรงขอเอา
โอ
ม
เชิญ
้
เชิญคุณยายมาเอา
อ
ครับผม
อืม
ืม
อืม
โอ๊ย เพิ่นก็ฮ่างก็มีนี่แหล้วเนาะ บ้านเพิ่นอยู่เมืองอุดรพู้น
โอ
จักผู้ดังจัก
้
จนรวย
หยังเขาเจ้ารวย เขาเจ้า
เจ้ารวยแล้วบ่เว้าแล้ว
ภูมิเรือนเพิ่นดีดีบอกเลข
บอกเลข
บอกทุกงวดเลย
แม่น เขามาเข้าฝันเขาเจ้าโลดเดะหั้น
โอ
บอกเป็น้โตเลยเดะหั้น
ป๊าด
อืม
เพิ่นรวยแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
โอ๊ย คือดีแท้
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นลูกศิษย์ปู่นี่ล่ะ เพิ่นก็เที่ยวมา
อืม
ครับ
เดือนละเที่ย
ค่ะ
5 งวดเลยเหรอครับแม่นา
จั่ง แม่น หา
อื ม ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณยายนะครับผมมาประทับร่างนะครับเนาะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ